ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย ตั้งแต่ผู้ช่วยอัจฉริยะในสมาร์ทโฟน ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน เทคโนโลยีนี้ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิง และในขณะเดียวกันเทคโนโลยีนี้ก็ได้ก้าวเข้าไปมีบทบาทในโลกของอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นคลังแสงที่มนุษยชาติหวาดกลัวที่สุด หลายประเทศเริ่มนำ AI มาใช้ในระบบควบคุมตรวจสอบ และอาจมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจสั่งยิง สิ่งนี้นำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ AI จะเริ่มต้นกระบวนการโจมตี โดยที่มนุษย์ไม่ทันได้รับรู้ ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะสำรวจการบรรจบกันของสองเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุด เพื่อวิเคราะห์ว่าในอนาคตการผสมผสานนี้จะกลายเป็นกลไกป้องกันโลกจากหายนะครั้งใหญ่ หรือจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกวินาทีทั่วโลกระบบเตือนภัยล่วงหน้านิวเคลียร์ของสหรัฐหรือ Early-Warning Systems ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสอดส่องสัญญาณการโจมตีที่อาจมุ่งสู่แผ่นดินอเมริกา ระบบอันซับซ้อนนี้อาศัยเครือข่ายเซ็นเซอร์ที่เชื่อมโยงกันทั้งบนภาคพื้นดิน ในมหาสมุทรและในอวกาศ เพื่อประมวลผลข้อมูลมหาศาล และแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวที่อาจเป็นภัยคุกคาม อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในอดีตได้แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบเหล่านี้ย้อนไปในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม Stanislav Petrov นายทหารของโซเวียต ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังระบบเตือนภัยในศูนย์บัญชาการลับ ได้รับการแจ้งเตือนว่าขีปนาวุธจากสหรัฐ ห้า ลูกกำลังพุ่งตรงเข้ามา ภายในห้องควบคุมที่ตึงเครียด เขาต้องตัดสินใจภายใต้แรงกดดันมหาศาล แต่ด้วยสัญชาตญาณและวิจารณญาณ เขาเลือกที่จะไม่เชื่อระบบ โดยให้เหตุผลว่าการเริ่มต้นสงครามนิวเคลียร์ด้วยขีปนาวุธจำนวนน้อยเช่นนี้ไม่สมเหตุสมผลการตัดสินใจของเขาในครั้งนั้นได้ช่วยโลกให้รอดพ้นจากหายนะได้อย่างหวุดหวิด ภายหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าสัญญาณเตือนภัยที่เกือบจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สามนั้นเกิดจากแสงอาทิตย์ที่สะท้อนกับกลุ่มเมฆในมุมที่พอดี ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ตีความผิดพลาดว่าเป็นไอพ่นของขีปนาวุธ เช่นเดียวกันกับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่สหรัฐเคยเผชิญกับสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจผิดว่าฝูงห่านคือขีปนาวุธ ไปจนถึงการป้อนเทปฝึกซ้อมผิดพลาด จนทำให้เครื่องบินรบต้องทะยานขึ้นฟ้าถึง สาม ครั้ง เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนชี้ให้เห็นถึงความท้าทายพื้นฐานในการแยกแยะระหว่างภัยคุกคามจริงและสัญญาณลวง ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าหาก AI เข้ามาควบคุมระบบเตือนภัยทั้งหมด มันจะสามารถตัดสินใจได้ดีกว่ามนุษย์เพียงใดในเสี้ยววินาที แม้ในปี สองพันยี่สิบสาม กระทรวงกลาโหมสหรัฐจะออกคำสั่งย้ำถึงความจำเป็นที่การควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ต้องอยู่ภายใต้การกำกับของมนุษย์ แต่นักวิจารณ์อย่าง Jon Wolfsthal จาก Federation of American Scientists ได้ชี้ให้เห็นว่านโยบายดังกล่าวยังคงมีความคลุมเครือ และอาจเปิดช่องให้มีข้อยกเว้นที่อนุญาตให้ระบบอัตโนมัติทำงานได้ ซึ่งน่ากังวลว่าเพนทากอนยังไม่มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน และอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่มนุษย์จะถูกตัดออกจากวงจรการตัดสินใจอย่างถาวร ปัจจุบันระบบ NC3 Nuclear Command Control and Communication ของสหรัฐกำลังผสานเทคโนโลยี AI เข้าไปอย่างรวดเร็ว เพื่อรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันกับจีนและรัสเซีย แม้ว่า AI จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วกว่ามนุษย์นับพันเท่า แต่คำถามสำคัญยังคงอยู่ว่าเส้นแบ่งที่เปราะบางระหว่างความปลอดภัยและหายนะจะชัดเจนขึ้นหรือเลือนลางลงกว่าเดิม ในอีกมุมหนึ่งปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ก็มีศักยภาพมหาศาลในการสร้างสรรค์และปกป้องมนุษยชาติ โดยเฉพาะในโลกของความมั่นคงระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ AI อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของมนุษย์ได้ ระบบ NC3 ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ ประกอบด้วยโปรแกรมย่อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ส่วนที่ทำงานร่วมกัน ตั้งแต่การรวบรวมข่าวกรอง การสื่อสารที่ปลอดภัย ไปจนถึงกลไกการสั่งการ เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจในภาวะวิกฤตเป็นไปอย่างถูกต้อง เพื่อให้เข้าใจบทบาทของ AI ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติด้านปัญญาประดิษฐ์ของสหรัฐ ได้นิยามความสามารถของ AI ในบริบทนี้ว่า คือระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถเรียนรู้จากข้อมูลมหาศาล และทำงานที่ซับซ้อนได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งโดยตรงจากมนุษย์ในทุกขั้นตอน ด้วยความสามารถนี้ AI สามารถกรองข้อมูลจากหลากหลายแหล่งได้ในระยะเวลาอันสั้น ตรวจจับรูปแบบของภัยคุกคามด้วยความแม่นยำสูง และยังช่วยทำนายการบำรุงรักษาเพื่อให้อาวุธมีความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ในอนาคต AI อาจก้าวไปอีกขั้น ด้วยการสร้างแบบจำลองดิจิทัลหรือ Digital Twin ของหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งเปรียบเสมือนห้องทดลองเสมือนจริง ที่สามารถใช้ทดสอบประสิทธิภาพ และจำลองสถานการณ์นับล้านครั้งได้ โดยไม่จำเป็นต้องจุดระเบิดจริง ซึ่งไม่เพียงช่วยประหยัดงบประมาณ แต่ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับโลกโดยรวม Warren Buffett เคยเปรียบเปรยว่า AI เป็นเหมือนจินนี่ที่ถูกปล่อยออกจากตะเกียง ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์มหาศาลได้หากอยู่ภายใต้การควบคุมที่เหมาะสม ดังนั้นหากนำมาใช้อย่างถูกวิธี AI ก็อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาเสถียรภาพ และความปลอดภัยจากภัยคุกคามนิวเคลียร์ได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อย่างไรก็ตามศักยภาพอันมหาศาลของ AI ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่น่ากังวลไม่แพ้กัน พลังของมันอาจกลายเป็นดาบสองคมที่น่าสะพรึงกลัวหากปราศจากการควบคุม มหาอำนาจของโลกต่างกำลังแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีนี้ในการทหารอย่างเข้มข้น สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาเรือรบอัตโนมัติที่สามารถติดตามเรือดำน้ำของศัตรูได้เป็นระยะทางหลายพันไมล์จีนได้สาธิตเทคโนโลยีปัญญาฝูงที่ทำให้ฝูงโดรนสามารถสื่อสารและประสานงานกันเพื่อโจมตีเป้าหมายได้ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตเดียว ขณะที่รัสเซียประกาศแผนพัฒนาโดรนนิวเคลียร์ใต้น้ำที่สามารถนำทางได้ด้วยตนเองข้ามมหาสมุทร ความก้าวหน้านี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญ Vladimir Putin ประธานาธิบดีรัสเซียเคยกล่าวไว้ว่าผู้ใดครองความเป็นเจ้าแห่ง AI ผู้นั้นจะได้ครองโลกขณะที่ Elon Musk เชื่อว่าการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำด้าน AI อาจเป็นชนวนเหตุของสงครามโลกครั้งที่ สาม Yuval Noah Harari นักประวัติศาสตร์ผู้เขียนหนังสือ Sapiens ได้เตือนว่า AI อาจเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ เพราะระเบิดนิวเคลียร์ยังต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ แต่ AI ที่มีอำนาจตัดสินใจได้เองนั้นยังไร้ซึ่งจิตสำนึก มันไม่เข้าใจถึงคุณค่าของชีวิตหรือความหมายของการทำลายล้าง มันเพียงแค่ประมวลผลเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เท่านั้น ปัจจุบันระบบอาวุธอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย AI ได้ถูกมาใช้ในสนามรบแล้ว โดยไม่ต้องมีการควบคุมจากมนุษย์โดยตรง ผู้นำในวงการเทคโนโลยีและนักวิชาการจำนวนมากจึงได้ร่วมลงนามในแถลงการณ์เพื่อเตือนถึงความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จาก AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเทคโนโลยีนี้ได้รับมอบอำนาจในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ Elon Musk เคยกล่าวเตือนไว้ว่าปัญญาประดิษฐ์อันตรายยิ่งกว่านิวเคลียร์และในวันนี้เทคโนโลยีที่อันตรายที่สุดทั้งสองกำลังถูกนำมารวมกัน ความสามารถของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลจากเซ็นเซอร์ทั่วโลกกำลังทำให้มหาอำนาจสามารถสอดส่องและคุกคามคลังอาวุธนิวเคลียร์ของกันและกันได้อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ศักยภาพนี้กำลังสั่นคลอนหลักการการทำลายล้างที่มั่นใจได้ ซึ่งเป็นสมดุลแห่งความกลัวที่เคยยับยั้งสงครามนิวเคลียร์มาอย่างยาวนาน เพราะทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่าไม่มีผู้ชนะในสงครามลักษณะนี้ เมื่อ AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบสั่งการ เวลาในการตัดสินใจเข้าสู่สงครามอาจถูกบีบอัดลงจากหลายชั่วโมงหรือหลายวัน เหลือเพียงเสี้ยววินาที หากระบบ AI ตรวจพบสัญญาณการโจมตีด้วยความมั่นใจเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงกดดันมหาศาลนี้อาจบีบให้ผู้นำต้องตัดสินใจบนฐานของข้อมูลที่มาจากเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว โดยแทบไม่มีเวลาสำหรับวิจารณญาณของมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญจาก Bulletin of Atomic Scientists ได้ตั้งคำถามที่น่าครุ่นคิดว่าหาก AI มีความมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้น มันควรมีอำนาจสั่งยิงได้เองหรือไม่ ขณะนี้เพนตากอนกำลังเร่งพัฒนา AI เพื่อแข่งขันกับรัสเซียและจีน ในสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติครั้งที่ สาม ในสงคราม ซึ่งเป็นยุคที่ AI สามารถตัดสินใจและปฏิบัติการรบได้เร็วกว่าที่มนุษย์จะตามทัน ในปัจจุบันระบบ NC3 ของสหรัฐยังไม่พร้อมสำหรับการนำ AI มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ และผู้เชี่ยวชาญยังคงมีข้อกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับการนำ AI เข้ามาใช้ในกระบวนการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์โดยตรง แต่คำถามที่สำคัญคือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทคโนโลยีนี้สมบูรณ์พร้อม การรักษาสันติภาพในยุคใหม่นี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ การทูต และข้อตกลงรูปแบบใหม่ที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ในอนาคตอาจเป็นไปได้ว่า AI ที่มีความน่าเชื่อถือสูง และปราศจากอคติทางอารมณ์ของมนุษย์ จะสามารถสร้างเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ที่มั่นคง และช่วยลดความเสี่ยงจากสงครามได้ แต่ในทางกลับกันการพึ่งพา AI มากเกินไป ก็อาจนำไปสู่การคำนวณที่ผิดพลาด และนำมาซึ่งหายนะจากสงครามโดยอุบัติเหตุที่เริ่มต้นจากอัลกอริทึม ซึ่งในเวลานั้นอาจไม่มีมนุษย์คนใดเหลืออยู่เพื่อคอยยับยั้งการตัดสินใจของเครื่องจักร เรื่องราวของ Stanislav Petrov คือเครื่องย้ำเตือนอันทรงคุณค่าถึงบทบาทของวิจารณญาณมนุษย์ เขาเคยกล่าวไว้ว่าเราฉลาดกว่าคอมพิวเตอร์ เพราะเราคือผู้สร้างมันขึ้นมา คำพูดนี้สะท้อนความจริงที่ว่าท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์จะต้องเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตนเอง ไม่ใช่ปล่อยให้เครื่องจักรนำทาง ชะตากรรมของโลกจึงขึ้นอยู่กับว่ามนุษยชาติจะสามารถสร้างกรอบกำกับที่แข็งแกร่ง และใช้พลังนี้อย่างชาญฉลาดได้หรือไม่ เพราะหากเกิดความผิดพลาดแม้เพียงครั้งเดียว ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของมนุษยชาติไปตลอดกาล ส่วนผสม ซี บี ดี ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบ และไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับ ทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียง โดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนัก ออกกำลังกาย หรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดี โดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่อง จะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับ แล้วทุกคนคิดว่า ซี บี ดี นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ